ฮะ ครับ
เออไทยเห็นตกวะ
เออผูกเลยเจ้าอ่ะ
ไทยตกเลย
อาบน้ำเสร็จใหม่ๆบิญากินเย็นๆเจ้าเนาะ ให้กินแล้วอย่าไล่ค่อยแม่เจ้า <laughs> หญ้าก็ตัดให้กินขี้ก็เก็บให้น้ำก็อาบให้เอ้ยหมูเจ้านี่
น้ำก็อาบให้
เนาะ
ยังจะมาไล่
กินซื้อๆแม่มาไล่ข่อยอีกเจ้าเออจะว่าข่อยเล่นบ่ทันบ่ ข่อยนักกีฬาทีมชาติเนาะ สมัยอยู่โรงเรียน
กีฬาทีมชาติตึก
เออพลายแก้วพลายแก้ว เออ เออกินอยู่ดีๆแม่
นักกีฬาทีมชาติตึก
เนาะ เออ ผูกดีๆเด้อเจ้า ฝนตกบ่มื้อนี้วะ
นะ
ผูกดีๆเด้อ
โอ้ยใส่ตะกุนสาม
เออใครแน่ เออ
อยากจะโซ่คาดว่ะ
เออ